ตั้งชื่อเล่นเฮ่งเจียนะอ่า
เอ อ นี่แหละ
เออชอบชอบอันนี้
ครับ
เดี๋ยวดูช่วงหน้าช่วงหน้ายังมีสถานการณ์น้ำให้ได้ดูกัน
ฮะ
ครับ
ไปดูที่เชียงใหม่ที่เชียงใหม่จุดตรงนี้นี่โอ้โหเวียงกุม้กามคุณผู้ชมค่ะ
โอ ครับ
ชาวบ้านชาวบ้านเขานอนบ้านไม่ได้หนีไปนอนศาลาวัดอ้าวก็โดนเหมือนกันน่ะเดี๋ยวกลับมาดูค่ะ
ครับ
PropertyGuru Group บริษัทเทคโนโลยีอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จัดงานประกาศรางวัลสุดยอดอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทย PropertyGuru Thailand Property Awards ปีที่ สิบเก้า เน้นย้ำถึงความน่าเชื่อถือ ความมั่นคงและความยั่งยืนของผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์
เราภาคภูมิใจมากที่มีส่วนร่วม แล้วก็เป็นการดึงดูดนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ให้ยกระดับมาตรฐานของตัวเองที่ดียิ่งขึ้น ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกๆท่านด้วยนะคะ